ไอ้มีใครปั่นตรงไหนอยู่เปล่าแม่งจะเอาพี่แล้ว
เออพี่คิว ตรงกลางแต่ถ้าพี่จะมาขอบคุณ
มันมาแล้วไอ้เกต อุ้ยบิงเอาเลยว่ะสวย
ค่ะสวัสดีสมพงษ์
จังหวะนี้แหละไม่ต้องเข้ามาออกไปไม่ต้องเข้ามาเขาบิงกันแล้วด้วยเขาเสียทุกอย่างเลยอะส่วนพี่เนี่ยกำลังจะเสียชีวิต <laughs> เขาแค่เสียทุกอย่างกูจะเสียชีวิต ไปละจ้า
ทุกใจใครๆก็เคยตาย เตรียมตัวตายกันดีกว่านะ
มาแล้วเกิดสมุมแมปเลยพี่เกิดพระจันทร์ว่ะ
ใช้บัตรได้ไหมอะมันใช้บัตรได้เดี๋ยวรันใช้บัตร
พระจันทร์นะจ๊ะ
เฮ้ยได้น้ำหอมว่ะเลน
โอ๊ยเดินติดไอ้ชิบหายเดินติดเฉยเกต อยู่แถวบ้านเล็ก
พี่คิวพี่ไปหาพี่แล้ว
หายเดินมาเจอพี่ว่ะแล้วพี่แม่งเดินติดติดขัดขัดด้วยประเด็น
มุมแมป มุมแมปพระจันทร์มีใครปั่นไหม
ฮะมุมแบบพระจันทร์
มี มุมแบบพระจันทร์โรงงาน
อ๋อไม่มีไม่มี
บ้าน
พี่ขอแตะเครื่องเฉยๆน้องปั่นเลย
ไม่แตะไม่ได้แตะไม่ได้
อุ้ยตันโดนสวย
อ้าว โอ้อีกาคืนมั่วกูแล้วเนี่ย
สวยเลยสวยเลยสวยเลย
พี่ก็รอเครื่องนั้นไปเลยรอเครื่องบ้านเล็ก้
โอ
เขาไล่พี่อยู่เขาไล่พี่อยู่เขาไล่พี่อยู่
20 วิได้ปั่นได้ต้อง
ไล่พี่อยู่นะไล่พี่อยู่นะ
40%อีก เออได้พี่ได้
อ่ะนี่หนึ่ง เอาไปเลยจ้าไปแล้วนะจ้า ไอ้มีใครปั่นตรงไหนอยู่เปล่าแม่งจะเอาพี่แล้ว
เออพี่ ปั่นตรงกลางแต่ถ้าพี่จะมาได้
มันมาแล้วไอ้เกต
อะไรทุกที่มีบ้านเล็ก
น้องไปนอนก่อนนะพี่ลานเจอกันครับน้องคเชนฝันดีจ้า
แย่และแย่และแย่มากๆเลยตอนนี้แย่มากๆเลย
เดินเสาเกิน 600 แต่มาได้สักทีเอามาขาย21 วันใช้บัตรกดไม่ได้ค่ะซึมเลยกู ขอบคุณครับ
อุ้ยบิงเอาเลยว่ะสวย
ค่ะสวัสดีสมพงษ์
จังหวะนี้แหละไม่ต้องเข้ามาออกไปไม่ต้องเข้ามา เอ้ยใครบอกให้เข้ามา
วิ่งมาวิ่งมา
เกินไปไอ้
เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าดักแม่ง
เกิน
อ้าว
เลย นะไม่ต้อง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 ดักไม่ต้องดักเดี๋ยวเราเสียแผลไปเลยไปเลย พี่ยังมีของเล่นอีกหนึ่งของเล่นอีกหนึ่งเขาบิงกันแล้วด้วยเขาเสียทุกอย่างเลยอะ
ได้ได้ได้
เสียทุกอย่างเสียไปแล้วส่วนพี่เนี่ยกำลังจะเสียชีวิต <laughs> เขาแค่เสียทุกอย่างกูจะเสียชีวิต ไปละจ้า เงียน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 เดี๋ยวพี่วนไปอีกนะเดี๋ยวพี่วนไปอีกนะ
หายไปนอนฝันดีนะคะ บ่นไปในใจเป็นหมื่นล้านคำ
โรงงานครับ เฮ้ยเฮ้ย
ฟังไม่เคยสักคำ
เอาปะเฮ้ยวางเอ้าแม่งโดนก่อน นานอยู่นานอยู่
ของหมดยังอะ
ยังพี่เหลืออีกหนึ่งเลยอะเมื่อกี้พี่วางแล้วพี่ไม่ทันดีนะมันไม่แคนเซิลพอดีเมื่อกี้นี่
ใคร
ไอ้ยะ ทำอะไรเราอีกแล้วเนี่ยดีนะไม่ใช่ห้องวีเว้ย
อายะ เรียนเปิดของตรงไหนอันไหนไม่ใช้ทิ้งบอกนะเดี๋ยวพี่ไปเก็บเผื่อไว้
หนูเปิดหีบปุ๊บหนูทิ้งของไว้หน้าหีบหมดเลยพี่
รันมีอะไรโยนให้พี่ปะ
ได้พี่ดู มีครับน้ำหอมครับกับ
น้ำหอมอุ้ยไม่น่าได้วะ
น้องมีรักบี้ไปให้พี่แป๊บนึง
มีนาฬิ พี่เจอนาฬิกาว่ะ
ลักบี้ เดี๋ยววางไว้ข้างๆไม้พี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่จะวางไอเนี่ย
ไม่น่าทันพี่เพราะว่า
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มัน
มีนาฬิกาตรงน้องอะ แต่น้องปั่นเครื่องอยู่ไกลๆ
พี่เดินเข้าโรงงานมาได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เดินเข้าโรงงาน
เออ
เปียกไหมอะแถวนั้นน่ะ
จับแล้วแต้ว
เข้าประตูมาปุ๊บแล้วก็พี่ก็นี่ได้เลย
ซื้อข้าวมานั่งดูยาวๆบินกี่รอบแล้วพี่บินทุกตา
ฝากที่เหลือด้วยฝากที่เหลือด้วย
เฮ้ยโดนเฉย
ไหนอะของโอ้
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม
ไม่เห็นแฮะ
พี่ยังอยู่บนบ้านเล็กเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยววนกลับไปเดี๋ยววนกลับไป
ใช่พี่ลองแพ้ได้
พี่วนได้อยู่พี่วนได้อยู่
เหงาจึง
หาเครื่องอีกเครื่อง
กันเขาไม่ไล่เราเลยอะ
ต้องการมุมแมป
ปั่นมุมแม่ปั่นเลย
ได้เลย
อุตะ
สวัสดีครับ
พี่หาของ
อุตะ
เจอกัน
ฮีตัวเองก่อน
อุตะ
ครับ
เฮือไปแล้วจ้า
อะไร
เฮืออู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 กะอูกะ อูกะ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 
เ
อูกะอูกะอูกะกะ
พูดแล้วมันจะทะเลคุณเลยคุณเลย
กำลังจะลบไปที่สาม เออ
สอง พี่ของหมดยังเอานาฬิกาไหม
เครื่องเท่าไหร่แล้วของหมดแล้วของหมดแล้ว
นาฬิกา
นาฬิกาดินาฬิกาดีกว่า
เซ
ลังไปลังไป
อย่าบอ
ไป
น้อง
กว่าลงห้อง
ซับ
ไปด้วย
วีนะไม่น่าถึง
เลย
น้องเข้าด้วย
ไม่ ไม่ห้องวีไม่มีลง
โอเคไม่มีห้องวีโอเคครับ
ซับกันเลยซับกันเลยเดี๋ยวปั่นไฟให้ยาว
อันนึง
นาฬิกาโยนไปแถวไหนอะ
โยนหน้าเก้าอี้เลยโยนหน้าเก้าอี้เลย
เดี๋ยวน้องกำลังเดินไปโยน กำลังไปกำลังไปกำลังโยนหน้า
พี่จะได้เห็นพี่จะได้เห็น
เครื่องเท่าไหร่แล้วนะ
อิงเพิ่งปั่นอ่ะ
โอโน
70 70อยู่
อ๋อนี่ไง69แล้วเลขสวยนี่
เห็นนะ
เห็น
เออ
เดี๋ยวน้องลองช่วยเองถ้าเกิดเขาอุ้มนะ
มันอุ้มน้องมันอุ้มน้องพี่คิวดีเลย
โอเคโอเคพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
พี่รันเข้าต่อพี่รันเข้าต่อ
ได้เครื่องเท่าไหร่อิง เครื่องเท่าไหร่
อิง
99
โอเค
99
โอ้
อ้าววิ่งไปหาพี่คิวเลย
มันมาหน้าโรงงานมาหาพี่ว่ะ
ให้จุดไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะรอพี่คิวพอ
จุดเลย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 
อยู่แล้วเขาเปิดประตูช้ามา
โอเคครับ
พี่คิวพี่
ว่าไง
น้ำหอมเดี๋ยวนะพี่เข้าไม้เนาะ
โอ้ ไม่น่าได้ใช้ว่ะตาแดงไงสับ skill ครับระวังนะครับ
หนู เผื่อเอาไว้ย้อนกลับเข้าที่จุกเลยพี่
อ๋อพี่อยู่บ้านเล็กแล้วเนี่ย
ไปแป๊บนึง เอ๊ะคุ้นๆนะตรงนี้เสียงหัวใจไปไหนแล้วลูกว้า
เอ๊ะ เอ๊ะมันอยู่ไหนอะ
อยู่กับน้อง
อยู่โรงงานอยู่โรงงาน
โอเคโรงงานพี่ไปพระจันทร์แล้วนะเอามันว่าไปไหนโอ้โนเอาไม่มีตาแดงหรอ
มี
หลุมอยู่นี่
น้องเปิดประตูคริสต์มาสอยู่
หลุมอยู่บ้านเล็กนะครับ
มาคริสต์มาสได้เลยนะ
ได้พี่มาแล้วพี่มาแล้วอุ๊ย เลนมันก็มาเหมือนกันว่ะ เลนมันมาแล้วเลนเชี่ยเลนมันเห็นพี่
พี่ ถือไปก่อนประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วมาเลยมาเลยมาเลย
มาแล้ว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 
อย่าโดดอย่าโดดติดติดติดอย่าโดดอย่าโดด
มาแล้ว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 งอกสีว่ะงอ งอ
จับ
จูได้ไก่กาอาราเล่ก็ออกสีได้ว่ะรู้เรื่องว่ะ